สวัสดีครับทุกคนห่างหายกันไปนานเลยนะครับ พบกันอีกครั้งในช่องเพลินนิวนะครับ วันนี้ก็จะมาเช็คระยะรถนะครับผม หกหมื่น กิโลนะครับจริงๆแล้วรอบที่ทำล่าสุดรู้สึกจะเป็น สามหมื่น นะคือนานทำไว้นานจนจำไม่ได้แล้วเพิ่งจะลงคลิปเมื่อกี่เดือนที่แล้วเนี่ยแหละนะครับรอบ สี่หมื่น รอบ ห้าหมื่น เนี่ยผมไม่ได้ทำเพราะว่าตอนนั้นมันฉุกละหุกจริงๆนะครับเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะแต่เดี๋ยวรอบนี้ หกหมื่น โลมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คือผมแบบได้ได้ข่าวมาคร่าวๆนะว่าไอ้รอบ หกหมื่น เนี่ยแพงนะเพราะเป็นรอบเปลี่ยนครั้งใหญ่บวกกับนะครับรถผมเนี่ย ครบสามปีแล้วหมด warranty ของเบนซ์พอดีนะครับผมไม่ได้ซื้อตัว warranty ต่อด้วยนะครับก็เดี๋ยว ต้องลองไปดูว่าผมจะโดนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปนะครับซึ่งรอบนี้ผมจะไปที่เอ่อ Mercedes-Benz Sukhumvit นะครับผมโดยปกติแล้วที่ประจำผมอ่ะคือที่ Primus Auto House นะครับแต่ว่ารอบนี้ที่เลือกมาที่สุขุมวิทเนี่ยเพราะว่ามันได้ส่วนลดนะครับของเดือนกันยาเนี่ยเขามีส่วนลดให้ยังไงลองลอง add ไลน์หรือว่าหา Facebook ของ Mercedes-Benz Sukhumvit กันไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีเขาจะมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ลองติดตามกันดูนะครับอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะเพราะว่ามาเองมีมีพี่ในในหมู่บ้านเขาแนะนำนะฮะก็เลยมาที่นี่นะครับจริงๆเคยมาที่นี่แล้วรอบหนึ่งนะครับต้องบอกว่าโอเคเลยแหละนะฮะก็ดีเลยเป็นเป็นส่วนในการตัดสินใจด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ครับเขาก็มีมีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เมนูอาหารให้เลือกฟรีทั้งหมดเลยนะฮะสั่งได้หมดเลยอาหารมีตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองครับ เมื่อกี้สั่งอาหารเสร็จเขาก็ให้ขึ้นมานั่งรอชั้นสองนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงอาหาร ไม่เคยกินข้าวที่นี่เหมือนกัน รอบที่แล้วมามาเช้าแล้วมันไม่ได้กินข้าวได้กินเป็นแซนด์วิชนะครับ คราวนี้สั่งแกงเขียวหวาน แต่ว่ากาแฟใช้ได้เลยแต่ว่าไม่อั้น มาแล้วลาเต้ อาหารก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน หิวมากยังไม่กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า
ตามโค้ด standard ของเบนซ์เนี่ยที่ผม search มาเนี่ยมันจะมีถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องมีกรองแอร์สองตัว ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวกรองฝุ่นนะครับที่เข้ามาในแอร์ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นกรอง charcoal หรือกรองกลิ่นที่อยู่ภายในรถ ส่วนตัวนี้ก็คือน้ำยา AdBlue ขออนุญาตเบิกเติมสักสิบลิตรให้มันวิ่งพอหมื่นโลข้างหน้า ตัวนี้เป็นน้ำยาที่เอาไว้ลดเขม่านะครับที่ทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาน้อยที่สุด
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันหมดก็จะสตาร์ทรถไม่ติดส่วนตัวนี้จะเป็น short test ก็คือในเรื่องของการเสียบคอมพิวเตอร์ดูเช็คในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ ระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็พวกแบตเตอรี่ต่างๆนะครับแต่วันนี้ก็เช็คให้ทั่วไปให้ด้วย
ครับ
ส่วนจะมีเพิ่มเติมมาอีก สาม เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการล้าง knock sensor สองเรื่องนะครับที่เหลือก็คือ หนึ่ง ตัวกรองโซล่านะครับตัวเนี้ยมันก็จะขึ้นมาให้เปลี่ยนทุกๆ หกถึงเจ็ดหมื่นโลนะครับซึ่งตอนนี้เรา
ครับ
หกหมื่นโลแล้วเป็นไปได้แนะนำให้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นกรองน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนเข้าราง
ครับ ตัวราคาเท่าไหร่ครับ
กรองน้ำมันเชื้อเพลิง ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาท
เจ็ดถึงแปดพัน
ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกรองอากาศเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผู้ชายทราบมันก็จะกรองอากาศก่อนที่จะเข้ามาในเครื่องยนต์
ครับ
เพราะว่าดีเซลเนี่ยมันไม่มีหัวเทียน
ตัวกรองอากาศนี้เท่าไหร่ครับ
ประมาณ สามพัน กว่าบาท
สามพันกว่าโอเค
ใช่ คือคุณผู้ชายเนี่ยมีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าแรงแล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าอะไหล่
ครับ
นะครับรถเกินสามปีเนี่ยผม extra ค่าอะไหล่เพิ่มให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกส่วนลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบ
อืม
นะครับแล้วก็เห็นว่ามีน้ำมันเครื่องฟรีอยู่สองลิตรด้วย
ครับ
เพราะว่าจากที่เรายังไม่เคยมาเช็คระยะที่นี่เนาะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ก็มีให้ฟรีอีกสองลิตร
ครับ
จากเบ็ดเสร็จเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติไปที่ที่ไม่มีส่วนลดแล้วก็ไม่มีน้ำมันฟรีเนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท แต่ว่าในรอบเนี่ยเรามีส่วนลดแล้วก็มีน้ำมันฟรีสองลิตรเนี่ยก็คาดว่าอยู่ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน ในรอบนี้นะครับ
ครับผม
ใช่
อันนี้คือได้รับรถวันนี้เลยใช่ไหม
จริงๆก็ก้ำกึ่งมันมีอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ recall ตัวนี้มันคือ recall เปลี่ยนวาล์วสวิตช์ อี จี อาร์ เบื้องต้นเนี่ยเขาก็เอามาให้เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนใช้เวลาเปลี่ยนประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ฟรีตัวนี้ฟรีนะครับเปลี่ยนประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวต้องไปวิ่งทดสอบด้วยวันนี้ก็
ครับครับ
ขอไปสักเย็นๆเลย
ได้อยู่ใช่ไหมครับเย็นๆ
พอพอไหวนะ
โอเคได้ได้
<laughs> ได้เลยครับ
ครับผม
นี่เลยนะครับได้เลยครับเดี๋ยวจัดการให้
ครับผม โอเคครับระหว่างรอเช็คระยะเนี่ยผมก็จะว่าจะไปตัดผมรอเพราะว่าไม่ได้ตัดมานานพอดีร้านตัดผมมันอยู่ใกล้ๆพอดีเลยนะรถก็ได้เย็นๆนู่นเลยนะครับเพราะว่ามัน หกหมื่น โลรอบ หกหมื่น โลมันอาจจะเช็คนู่นนี่นั่นเยอะหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสรุปแล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เพราะว่าผมตัดสองรายการออกไปจะเป็นตัวกรองโซล่ากับกรองแอร์เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนข้างนอกแทนนะครับก็เดี๋ยวมาดูราคาโดยรวมกันอีกทีเนาะนี่ไปตัดผมก่อนไปละ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปที่เบนซ์ต่อ ไปสบายหัวหน่อย ทุกคนคือขึ้น บี ที เอส อ่ะสิบห้าบาทเองแต่ขามานั่งแท็กซี่ สี่สิบเอ็ดตรงนี้ขึ้น บี ที เอส ดีกว่าถูกกว่าตั้งเยอะเลยนั่งไปกลับสองรอบยังไม่เท่าแท็กซี่ไปรอบเดียวเลย อ่าอันนี้ก็เป็นรายการเปลี่ยนในรอบ หกหมื่น โลรอบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ทั้งหมดนะ อันนี้แผ่นแรกแผ่นแรก นี่แผ่นที่สองครบละ อันนี้หมดละ พอยอดรวมอยู่ด้านล่าง หนึ่งสามเก้าสามแปด ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการเช็คระยะในวันนี้รอบ หกหมื่น กิโลนะครับ อย่างที่ได้ถ่ายในใบไปให้ดูอะตอนแรกค่าใช้จ่ายเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาทใช่ไหมครับ ทีนี้เนื่องจากว่ารถผมมันเป็นรถที่หมด warranty แล้วนะครับ ทางศูนย์ Mercedes เอ่อ Mercedes-Benz Sukhumvit เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นนะครับลดส่วนลดค่าอะไหล่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดค่าแรงอีก ห้าร้อย นะครับเสร็จแล้วเนี่ยยอดทั้งหมดนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน สี่ร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมมีบัตรตัวนี้นะครับ City Mercedes Card ตัวนี้นะครับ มันก็จะได้ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้คะแนนของเราเท่ากับยอดที่เราชำระนะครับ ก็คือใช้ของผม หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ใช่ไหมก็ใช้คะแนน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย แล้วก็ได้ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณ สองพัน บาทนะฮะ สรุปแล้วยอดทั้งหมดเลยที่จ่ายวันนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับสำหรับการเช็คระยะ หกหมื่น โล จริงๆ ถ้าเอาตามตามระยะของเขาเลยที่ว่าต้องเปลี่ยนในตอนแรกมันก็จะมีอีกสองรายการก็คือเปลี่ยนตัวตัวกรองดีเซลอะครับ แล้วก็ที่เขาเรียกว่ากรองโซล่านะ แล้วก็ตัวอีกอันหนึ่งก็คือกรองอากาศนะครับ ตัวไส้กรองอากาศ ซึ่งผมไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนข้างนอก ก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูอีกทีนะว่าผมไปเปลี่ยนที่ไหนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่ที่ผมจะไปเปลี่ยนเนี่ยโอเคแน่นอนนะครับ confirm เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทีหลังในคลิปต่อๆไปเนาะอ่าเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าผมเปลี่ยนตามรายการเขาอะก็จะเสียทั้งหมดประมาณที่เขาประมาณนะก็คือ สองห หมื่นสี่พัน บาท ยังไม่รวมส่วนลดเท่ากับว่าผมประหยัดไปวันนี้ประมาณ หมื่น บาท หมื่น นิดๆก็โอเคเลยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนข้างนอกเปลี่ยนข้างนอกไอ้ไอ้สองรายการนั้นน่ะผมคิดว่ามันจะประมาณเอ่อไม่ถึง ห้าพัน อะรวมกันไม่น่าถึง ห้าพัน นะโอเคเรื่องราคาจบไปแล้วไม่ได้ตกใจอย่างที่คิดตอนแรกได้ยินมาว่าแบบห้าหกหมื่นนะผมก็แบบโอ้หกหมื่นโลแพงขนาดนั้นเลยเหรอแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะก็แค่หมื่นก็ทั่วๆไปเหมือนเหมือนรอบที่ผ่านๆมาก็โอเครับได้นะครับสำหรับ รถ แบรนด์นี้แล้วก็ในระยะ หกหมื่น กิโลเนาะเรื่องสุดท้ายที่จะพูดก็คือเรื่องของศูนย์บริการ Mercedes-Benz Sukhumvit ที่นี่นะครับก็ถือว่าสะอาดอย่างดีสวย อาหารโอเคเลยนะครับเครื่องดื่มนี่ผมกินไปสองแก้วแฟนผมมาก็สั่งอีกแก้วหนึ่งแล้วก็มีอาหารอีกสองจานถือว่าโอเคเลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวรอบถัดไปรอบ เจ็ดหมื่น โลเนาะเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับว่ามีอะไรใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นเดียวกับผม Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี นะครับก็ลองไปเทียบกันดูได้นะครับว่าใครกำลังดูแนวทางรถเบนซ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มามาดูคลิปผมก็ได้นะครับมันอาจจะรถรุ่นอื่นมัน ค่าแรงเช็คระยะมันก็ไม่เท่ากันหรอกแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับถ้าเป็น C class นะก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้โหดร้ายอะไรเท่าไหร่นะวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับเดี๋ยวไปเอารถและรถมารอข้างล่างแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับรอติดตามเดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนไอ้สองรายการนั้นแหละนะ เราเจอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปละ